จังหวัดเชียงใหม่เนาะ เป็นวัดพระธาตุปีเกิดปีจอนะคะ คนเกิดปีจอนะ ปีหมานะคะเนาะ ก็จะมาสวัสดีแล้วก็มาทักทายกันนะคะ แล้วก็มาไหว้พระกันในวัดเนาะ ซ้อมดก็บอกสวัสดีปีใหม่จ้าพี่ถาปณีนะคะ คุณถาปณีกับเจ๊พรสวัสดีค่ะนะคะ คุณถาปณีก็ซ้อมดจ้านะ ซอซอก็สวัสดีจ้าเจ๊พรนะคะนะ นะ ดอทแมวปิงก็สวัสดีปี สวัสดีปี2568นะคะเนาะ คุณอันอันชาแนลนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเนาะอันอันหรืออ้นอ้นเนาะอันอันเนาะ คุณอันอันชาแนลนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเนาะบ่าวคำลาพาเซอร์พี่ถาดีครับนะคะ ดอทแมวปิงก็จ้าจ้าจ้านะคะ สมดจ๋าก็บอกว่าสวัสดีเจ้าบ่าวคำลาสวัสดีจ้าบ่าวคำลาสวัสดีปีใหม่นะคะ น้องอันอันชาแนลนะคะ ก็โบกไม้โบกมือมาเนาะฟังอยู่ฟังอยู่นะ คุณถาปณีก็ ดอทแมวปิงสวัสดีค่ะนะคะ คุณบ่าวคำลาก็อันอันดีครับเนาะคุณอันอันก็ติดแล้วนะ ติดตามกลับแล้วเด้อนะคะขอบคุณมากๆนะคะเนาะ พี่อาจจะโอ้พี่อาจแตะไม่ได้เลย <laughs> กลัวหล่นลงนะคะ เดี๋ยวพี่อาจพาไปดูพระธาตุนะ พระธาตุเต็มๆนะทุกคน นะสวยมากนะ มุมนี้ก็สวยนะคะ คุณถาก็คุณอันอันสวัสดีค่ะเนาะคุณถาปณีกับลุงคำลาสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะเนาะขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะดูซิบรรยากาศตรงนี้ <laughs> บรรยากาศตรงนี้นะคะ ทุกคน เป็นวัดประจำปีเกิดนะคะ ปีหมาหรือว่าปีจอนะคะเนาะทุกท่านเนาะ สวัสดีทุกท่านนะคะนะอาจจะขึ้นนะน้องมิงมิงไปหรือยังเนาะนะ ตรงนี้ก็สวยมากเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะคะเนาะเป็นปลานะ พ่นน้ำออกมานะคะ ทุกคน สวัสดีเด้อนะคะเนาะจากดอทแมวปิ้งนะคะ คุณถากับลุงคำลานะคะทักทายลุงคำลามาเนาะ นะนี่เห็นนะมีตกปลาด้วยนะคะ เห็นไหม มีตกปลาด้วย สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะเนาะก็สวัสดีปีใหม่ 2568 นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ มีความสุขทุกท่านเลยนะคะเนาะ สวยมากนะคะ มีดนตรีด้วยนะ มีดนตรีล้านนา ดนตรีไทยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูพระธาตุนะคะ ทุกคน ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ใครมาทีหลังเนาะอยากจะให้ดูตรงนี้นะคะ เป็น ศาลานะคะศาลาตั้งแต่พ.ศ. 2462 แล้วนะคะศาลาไม้เนาะสวยมากนะคะ แกะสลักสวยมากเลยเนาะ นี่ตรงนี้นะคะ มีกระจกบานใหญ่ด้วยนะทุกคน มีกระจกนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ เราแบบว่าบ้าจริงเหรอคะอะไรนะคะ <laughs> น้องมิงมิงบอกหัวใจกดๆมานะคะเนาะ สวยทุกมุมเลยเนาะน้องมิงมิงเนาะ สวยทุกมุมนะคะ เสียดายนะคะ ที่ใครไม่เข้ามาวันนี้เนาะ น่าเสียดายเพราะปกติจะนั่งอยู่ที่จักรนะ จะนั่งเย็บผ้าอยู่ที่จักรวันนี้มาโอกาสมาไหว้พระนะคะ แล้วก็พาทุกคนมาดูด้วยเนาะ บรรยากาศสวยงามนะคะนะในวัดเนาะ ในวัดสวยงามมากนะคะ นะ มีดนตรีด้วยนะ พี่หัดพามาดูตรงนี้นะคะเนาะใครเข้ามาอีกเนาะสวัสดีนะคะ4 ล้านกำลังใจนะคะเนาะ ได้ยินเสียงไหมคะน้องมิงมิง พอจะได้ยินเสียงไหมเอ่ย เดี๋ยวพาเราดูนะดูนะดูนะตรงนี้สวยนะคะ เอาเต็มๆตรงนี้ดีกว่า นะคะนะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาส่งกำลังใจวันนี้นะคะเนาะขอบคุณคุณถาปณีนะคะ ขอบคุณน้องเจ๊พรนะคะ น้องอันอันด้วยนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณ น้องอันอันนะคะบ่าวคำลานะคะ แล้วก็ซอมดด้วยนะคะเนาะดอดแมวปิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเนาะ ใครอีกเนาะนะคะ ขอบคุณคุณเสน่ห์ด้วยนะคะ บัวซ้อนด้วยนะคะเนาะขอบคุณนักๆนะเจ้าน้องบัวซ้อนหอนอารมณ์เนาะขอบคุณนักๆนะเจ้าเนาะ สาวพะเยาสาวพะเยานะ
พร้อมแล้วก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ช่อดอกไม้ธูปเทียน
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะเนาะ
ที่ท่านได้เตรียมไว้นะครับตามที่ประธาน
เป็นพระธาตุปีเกิดคนเกิดปีจอนะคะทุกคนนะสวยมากเลยนะ
ฉะนั้นก็เชิญ เอาช่อดอกไม้จากนั้นก็นมัสการไหว้
นี่นะคะ